จังหวะเป๊ะช่วงเวลาได้ คือตำรวจเขาก็ทำหน้าที่กวาดล้างเรื่องของอาชญากรรม ก็ไปตรวจค้นบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังแต่ละหลัง บ้านหลังนี้เอ๊ะดูแล้วคนไม่มีคนคงไม่อยู่กำลังจะออกอยู่แล้วนะ ปรากฏว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์มาพอดี เจอตำรวจปุ๊บคนนี้ วกรถกลับเลย
พิรุธ
พิรุธจัดค่ะ ดูภาพนะคะ
ไหนไหนปืนมา ปืนยังไง ปืนอยู่ไหน เน็บเดี๋ยวเรื่องมา
ระวัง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 มือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ต้องบอกว่าใช้กำลังเยอะขนาดนี้เพราะคนนี้เขาแรงเยอะมากคุณผู้ชม สี่ถึงห้า นายเพื่อจะจับชายคนนี้เขามีปืนอยู่ในตัวด้วยนะคะ แรกๆเนี่ยก็ขัดขืนเรียกว่าดิ้นสุดฤทธิ์อะตำรวจยังสู้แรงไม่ไหว แล้วสุดท้ายต้องจับกดลงกับพื้นใส่กุญแจมือ เหตุเกิดนะคะทางเข้าบ้านฮกหมู่ห้าตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นช่วงที่ตำรวจก็ออกตรวจค้นกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่เป้าหมายคือตั้งใจจะไปบ้านสี่หลังหนึ่งในนั้นน่ะที่จะไปตรวจคือบ้านของนายเสรีหรือว่านายชุกอายุสามสิบห้าปีก็เป็นชายที่ถูกจับกลุ่มนี่แหละขณะที่ตำรวจกำลังรีนรีนรอรออยู่หน้าบ้านเอ๊ะประตูบ้านก็ไม่ได้ล็อกนะดูท่าจะไม่มีคนอยู่กำลังจะย้ายจากบ้านนี้แล้วกำลังจะเปลี่ยนจากบ้านนี้ไปอีกบ้านหนึ่งหลังที่สองจังหวะเดียวกันนี่เองเสรีขี่รถกลับมาบ้านพอดีพอกลับมาบ้านเจอตำรวจเสรีเลี้ยวออกเลย
นั่นนั่นนั่น นี่กลางทางหน่อยจริง ผู้กองผู้ใหญ่ซ่อง
จากจะเข้าบ้านปุ๊บไม่เข้าแล้วหลบหนีอย่างเร็วแล้วประเด็นคืออย่างนี้ทางเข้าทางออกหมู่บ้านเนี่ยมีทางเดียวตำรวจก็เลยต้องตามยังไงทางเนี้ยตามไปก็ไม่รอดสุดท้ายได้ตัวเสรีมาในที่สุดตรวจค้นในตัวนะคะยึดปืนขนาดเก้ามมได้หนึ่งกระบอกกระสุนนี่เต็มแม็กพอถูกส่งตัวสารเสพติดเจอไปจุกๆสี่ข้อหาข้อหามีอาวุธปืนพกพาอาวุธปืนเสพยาเสพติดขับขี่ยานพาหนะโดยมียาเสพติดในร่างกายก็ดำเนินคดีพร้อมกับผู้ต้องหาตามหมายจับอีกสองคนซึ่งสองคนนี้ซ่อนตัวอยู่ในบ้านค่ะ
ไหนไหนปืนมา